สวัสดีครับทุกคน สวัสดีมิตรรักช่อง N Game ทุกคนด้วยนะครับ เราอยู่ในเกม Call of Duty Mobile นะครับ ถ้าใครสงสัยว่าทำไม พี่บอกว่าพี่จะไม่ทำคลิป Call of Duty แล้วนี่ ขอบอกตรงนี้เลยนะครับ มันไม่มีคลิปอะไรลงช่องครับผม <laughs> มันก็เลยต้องทำต่อ <laughs> มันยังหาเกมไม่ได้นะครับทุกคน ก็ต้องรอกันต่อไปนะครับ ผมก็พยายามเฟ้นหาอยู่นะ เกมที่จะมาเล่น ต่อจาก Call of Duty นะ ระหว่างนี้ก็เล่น Call of Duty ไปก่อนแล้วก็ ค่อยๆให้มันเบาบางลง แล้วก็ค่อยๆหายไป fade หายไป โอเคครับ หลังจากที่เราซ้อม รอบที่แล้วไปนะครับ ผมไม่ได้เข้ามาเล่น แบบจริงจังนะ มีเล่นกับ เพื่อนๆบ้างนะครับ แต่ก็ไม่ได้เล่น แบบ อะไรเลย เพราะว่าไม่สบายด้วย แล้วแบบ เล่นๆไปแล้วแบบปวดหัวมาก เพราะมันปวดหัวเป็นทุนเดิมอยู่แล้วแล้วผมก็ รอบที่มันเป็นอะรอบเนี้ยมันปวดแล้วมันแบบ มันลงที่เบ้าตาไงแล้วมันก็แบบโอ้โหกว่าจะดีขึ้น วันนี้ก็ค่อนข้างที่จะดีขึ้นแล้วนะครับ เมื่อวานก็มีโฉบๆเข้ามาซ้อมอยู่ป่ะเดี๋ยววันนี้เราไปดูกันว่าไอ้โหมดนั้นอะไอ้ Shipment อะ มันเป็นยังไง เราจะ แม่นขึ้นไหมไป เข้าไป multiplayer นะครับ อันไหนวะ ดูก่อน อันนี้ป่ะ อ๋อ นี่ไงมันขึ้นเลยเนี่ย headshot only เราก็ไม่ได้อ่านด้วย อ่ะไปไป ปืนที่ใช้วันนี้เป็น AKM นะครับ ติดลำกล้อง อันเป็น Marksman นะ เปลี่ยนเอาอันพิเศษออกนะครับ อันพิเศษมันจะ กระสุน2นัด มันจะแรงกว่าปกติมั้งถ้าผมจำไม่ผิดนะ ไปดูกันว่า <coughs> เปลี่ยนมาใช้ลำกล้องนี้มันจะเป็นยังไง เป็น kill confirm นะ มา ดูซิ จะแม่นไหม ไม่ค่อยได้ซ้อมซะด้วยนะครับ ส่วนมากเข้ามาก็ไปเล่นกับเพื่อนๆนะครับ ไปลง Battle Royale นะครับ แต่ก็แป๊บเดียวแหละ เพราะว่ามันไม่ไหวนะ ไม่สบาย มา โอเค เลยทำให้มันดีที่สุด สวย มานี่ ลองเล็งก่อน เอ้ย ลืมปรับไอ้จุด scope ว่ะ โดนแล้วหนึ่ง หลบก่อนเอ้ยเหี้ยหลังเข้ามา หลบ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 เอ้ยหลบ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  สอง ขอเปลี่ยนปืนเลย หลบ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  สาม ลืมต้องวิ่งไปเก็บด้วย ไม่ได้เล่นนาน โต๊ะแจมหมดเลย สไลด์หนึ่งกลุ่ม สี่ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บหลังมาหลังมา โอ้ยเฮียไม่ลง โอเคเพื่อนสวย ขอบคุณที่เก็บให้ เฮ้ยหลบก่อนนะมึงนะ 6
Hunter killer drone on standby.
โอเค 6รายไปแล้วนะครับที่โดนปล่อยโดน สังหารออกไป
Friendly hunter killer drone deployed.
บินไปไหนวะ อันนี้ดิ เฮ้ยเพื่อนเก็บ dog tag หน่อยดิ เก็บหน่อย dog tag นะ จะแลนไปใส่ เออ
UAV online.
เฮ้ยเหี้ยแม่งรอดเฉย
Sentry gun ready to
ไม่นับแล้วตอนนี้ หลบแป๊บ
deployed.
บอกแล้ว
Hunter killer drone deployed.
ศพแรกผ่านไป ศพสองศพสาม ค่อยๆผ่านไป
Stealth chopper orders. Friendly stealth chopper inbound.
บิน ให้หน่อยเฮลิคอปเตอร์น่ะ เป็นได้ เฮ้ยรอดเฉย เอ้ย รอดได้ไงวะ ไอตัวนี้เขาโต้ย
Friendly Predator missile inbound.
จีจี้ออกให้หน่อยลูก ไป โอ้ยแหลก หน้าแหกไปดิ มาเด้ เฮ้ย สวยเอาเดี๋ยว อะไรวะ มาเนี่ย เว้ย ระเบิดนี่ไม่รู้จะช่วยไหม เฮ้ย โอ้ย จับเทียนะ
Kill confirmed.
จับเทียนะ
Kill confirmed.
อึ๊บหมุน หมุนมาหมุนมาเจอปืนปะโถ โอ้ย มาเนี่ย ความผิวไหว
Kill confirmed. Kill confirmed.
สวย หลังมา
UAV online.
โอ้ย โอ้ยโอ้ยหลังแม่งมาเยอะมาก จากเทียนะ
Kill confirmed.
จากเทียนะจากเทียนะ เอ้ยหลังเข้า เอ้ยหลบหลบ หลบแบบดิจิตอลเฮ้ยเพียบหลบแบบ ดิจิตอลหลบแบบ
Friendly hunter killer drone deployed.
ดิจิตอล เอ้ย กว่าจะผ่านกว่าจะชนะนะทุกคนแม่โอ้โหอะไรครับเนี่ย ก็ man of the match ไปสิครับ สวยพี่สวย เป็นได้ ก็ยังใช้วิธีเดิมอยู่นะคือยิงที่ตัวแล้วค่อยๆใส่ขึ้นไป <laughs> เฮ้ย มันที่จริงมันควรแบบเล็งใส่หัวเลยไงถูกป่ะ ไม่เป็นไรเราก็ฝึกไปเรื่อยๆนะครับจนกว่ามันจะเก่งแหละทุกคน เนาะ คนแก่ก็เล่นได้ประมาณนี้แหละทุกคนเอ้ย โอเค เราได้ไปทั้งหมด 3,789 นะครับ ที่ 2 ของเรา 2,251 ที่ 3 1,840 โอเค
Mission accomplished.
สวยพิษสวย โอเคโหขึ้นมานิดเดียวเองอะแต้มปืนอะ เราสังหารไปทั้งหมด 24 คน สวย ไป ออก <laughs> ก็ประมาณนี้แหละทุกคน เข้ามาซ้อมนิดๆหน่อยๆนะครับ แล้วก็ทำคลิปไว้ลงช่องด้วยนะครับ หายไปเกือบ3 วันแล้วแหละ วันนี้ดีขึ้นแล้ว เดี๋ยวน่าจะได้มีคลิปลงแล้วครับ เพราะว่าไม่ไหวว่ะ ปวดหัวจริงๆ แล้วแม่งปวดลงเบ้าตาด้วยประเด็นอะ แล้วก็ อันนี้ผมเล่าให้ฟังนะ ตอนที่ผมป่วยครั้งแรกเลยอะเอ้ยไม่ใช่ วันที่ผมป่วยวันแรกที่บอกว่าปวดหัวแล้วลงเบ้าตา ตอนกลางคืนเว้ย แม่งฝันแบบ มันฝันแบบ มันฝันเรื่องเดียวนะ แต่มันแบบ มันจำในความฝันไม่ได้ มันแบบแวบไปแวบมาแบบ ไม่อยู่กับที่แบบฟึบฟับฟึบฟับฟึบฟับ แล้วก็แบบ มันรู้สึกไม่สบายเนื้อสบายตัว แม่งก็ฝืนแบบสะดุ้งอ่ะ ให้ตัวเองแบบดิ้นดิ้นดิ้นแล้วก็ฝืนขึ้นมาสองรอบ รอบแรกประมาณตี 3มั้งรอบสองประมาณ7 โมงเช้า พอตอนอีกรอบหนึ่งตอน7 โมงแม่งฝันเหมือนเดิมอีกนะ ฝันต่อเว้ย เออ แล้วก็ฝันแบบเดิมเงี้ย วนไปวนมาจนแบบไม่ไหวแล้ว ตื่นเลย ก็ไม่รู้เป็นอะไรเหมือนกันนะครับ แล้วเวลาผมไม่สบายผมจะแบบฝันแบบเนี้ย บ่อย ไม่รู้ไปเจออะไรมาเหมือนกัน งง <laughs> โอเคครับทุกคน เดี๋ยวไปเช็คคลิปแล้ว แล้วก็เดี๋ยวไปตัดด้วย จะได้มีอะไรลงช่องสักนิดนึงนะครับ ขออภัยนะครับทุกคนที่ความไม่สบายหูสบายตา มันยังคงมีอยู่นะครับ รอนิดนึงนะ รอให้ได้โทรศัพท์ก่อนนะครับ โอเคครับทุกคน จนกว่าจะพบกันใหม่นะครับ เสียรักนะ จุ๊บจุ๊บมัว